อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของสิทธิประโยชน์การช่วยเหลือจากภาครัฐสำหรับพี่น้องประชาชนที่
อ่า อืม
ถือสิทธิ์บัตรทองรักษาฟรี
โหมี
นะครับ
อัปเดตมาตลอดเลยนะ
โอ้นี่มา
บัตรทองเนี่ยมาเรื่อยๆเลย
เรียกว่ามีโปรโมชั่นตลอดทั้งปี
<laughs> ครับ
ล่าสุดนะครับสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองซึ่งก็คือสิทธิ์การรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน
อืม
สามารถใช้สิทธิ์ในการ ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าฟรี
อืมอืม
นะครับโดยการจัดสิทธิประโยชน์ ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีคุณภาพและมีความเท่าเทียมนะครับก็คือท่านที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ครับ ครับ
ก็ผ่าตัดฟรีเลยนะครับซึ่งถือเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพนะครับส่วนใหญ่จะพบผู้ที่อยู่ในกลุ่มวัยกลางคนและผู้สูงอายุ
อืม
และจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็ผู้หญิงเนี่ยจะมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชาย
อืม
อาการแรกเริ่มก็อาจจะเริ่มปวดเมื่อยตึงที่เข่า
อืม
แล้วก็จะปวดมากขึ้นแล้วก็บางคนมีเสียงในข้อด้วย
ครับ
กึบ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  อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็หากมีอาการมากขึ้นก็จะถึงแบบข้อบวมข้อเข่าโก่งงอเดินลำบาก
ครับ
ก็ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันท่านอย่าปล่อยทิ้งไว้ถ้าเป็นแต่เนิ่นๆรีบติดต่อสถานพยาบาลในพื้นที่ของท่าน
อืม
ก็คือถ้ารักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยก็รักษาได้เร็ว
ครับ
และอาจจะไม่ถึงขั้นผ่าตัดบัตรทองก็เต็มที่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดถึงขั้นผ่าตัดก็ผ่าตัดได้ฟรี
อืม อืม ครับ
ด้วยสิทธิ์บัตรทองนะครับซึ่งจากข้อมูลในปี 65 นะครับมีผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมได้รับการผ่าตัดข้อเข่าทั้งบางคนเนี่ยคือผ่าตัด1ข้าง
อืม
บางคนผ่าตัด2ข้างก็รวมแล้วก็คือ 9,408 ครั้ง
โอ้โห
ซึ่งถ้าไปดูภาพรวมการรักษาตั้งแต่ปี 60 จนถึงปี
ฮะ
65 เนี่ยก็เฉลี่ยประมาณปีละ 9,700 ครั้ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราก็มีโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยรวมกว่า
อืม
232 แห่ง
อืม
คือเรียกว่าแพทย์ไทยเนี่ยเก่งมากขึ้น
ครับ
และก็มีเทคโนโลยีมีเครื่องมือแพทย์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งแน่นอน คนเราพออายุมากขึ้นเนี่ยคือข้อเข่ามันใช้งานมา
ตามอายุเนาะ
ตั้งแต่เด็กนะ
อืมครับ
ก็ระมัดระวังโดยเฉพาะท่านที่ชอบออกกำลังกาย
อืมอืม
นะที่ทำงานเราก็มีนี่ใช่ไหม
ครับ
ก็เข่าชนกัน
อ่าอ่าอ่าอะไรประมาณนั้น
เดี้ยงเลยอะไรประมาณนี้ก็ยังไงใช้สิทธิ์บัตรทองได้เปลี่ยนข้อเข่าฟรีนะครับติดต่อได้กับหน่วยพยาบาลในพื้นที่ครับ
ครับ ครับ